ตอนนี้โอ้โหมีตำราเยอะแยะแต่ไม่ค่อยมีพระอรหันต์เลย ครูของเราคือพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่พระไตรปิฎก การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าตัดสินใจเห็นไหมโอ้โหมันยากไหมโอ้โห แล้วพวกเธอเนี่ยแค่หนวดหนวดกุ้งอ่ะถ้ารับขับเปียกกับพระพุทธเจ้าอ่ะแล้วมันมันจะสละชีวิตได้ยังไงศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของคนขี้ขลาด
ทำเล่นๆไม่สำเร็จ
ไม่มีทางไม่ใช่อยู่ๆจะไปพูดแต่ชื่อของธรรมะโอ้โห ไปใช้แล้วมันซ้อนกันมากละเอียดมากพวกนี้ถามว่าทำไมเขาพูดได้ขนาดนั้นโอ้ทำไมจะพูดไม่ได้ใครก็พูดได้นกแก้วนกขุนทองปล่อยวางตะทะตาอยู่เงี้ยพูดได้ยิ่งนักพูดนะยิ่งเขามีอ่าจิตวิทยาทางนี้นะเป็นนักพูดเห็นไหมหลายๆคนที่นักพูดในเมืองไทยเห็นไหมเขาเก่งไหมถ้ามาเอาใช้ทางธรรมเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงแหละนะแต่นักปฏิบัติมีน้อยเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นเราจะนักลงทุนเป็นนักลงทุนทำอะไรจะสำเร็จเนี่ยเหมือนเธอจะลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยเธออย่าไปท้อนะเธอจะประสบผลสำเร็จอะไรก็ตามมันไม่ใช่ทำเท่าเพื่อนมันก็เหมือนเพื่อนนั่นแหละก็เท่ากันจำไว้ ครูของเราคือพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเขาไม่ได้ปฏิบัตินะพระพุทธเจ้านี่ต้องปฏิบัตินะพระพุทธเจ้าปฏิบัติตั้งหกปีนะแล้วมีใคร มีใครยิ่งกว่าพระองค์อ่ะเรื่องการปฏิบัติอ่ะ แต่ถามว่าพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเนี่ยตรัสรู้เนี่ย มีมีท่องบริกรรมไหมแล้วปัญจวัคคีย์ปฏิบัติบรรลุธรรมเนี่ยมีสวดมนต์ไหมแล้วมีท่องบริกรรมไหมชฎิลสามพี่น้องบรรลุธรรมเนี่ยมีสวดมนต์ไหมอ่ะมีคำบริกรรมยังมี มีมรรคแปดหรือยังเราไม่เอะใจมั่งหรือไงตอนนี้โอ้โหมีตำราเยอะแยะแต่ไม่ค่อยมีพระอรหันต์เลยเพราะอะไรล่ะเพราะมันเป็นสัญญา ยิ่งรู้มากยิ่งเรียนมากเท่าไหร่อะนะสัญญาก็เพิ่มขึ้นอันนั้นเขาเรียกคนรู้ธรรม ไม่ใช่คนเห็นธรรมไม่ใช่คนเข้าถึงธรรมเพราะฉะนั้นศาสนาของของพวกเราศาสนาพุทธของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ศาสนาของคนที่จะไปงมงายไม่ใช่ศาสนาของคนที่จะจิตใจที่จะอ่อนแอจิตใจอ่อนโยนนะไม่ใช่อ่อนแอ เด็ดเดียวอาถรรพ์มากยังไปตามทวงหนี้คนอื่นอยู่นี่มันโผแย่มากก็คิดว่าเราให้ทานไม่ดีกว่าเลยใช่เราต้องทำสิ่งเหนือคนสิ่งที่คนทำได้ยากเราทำได้ง่ายพระพุทธเจ้าก็ทำได้ง่ายศาสนาพุทธเป็นอย่างนั้นมันเป็นศาสนาของบัณฑิตของปราชญ์ของคนที่มันไม่ใช่คนนะถ้าทำเหมือนมนุษย์เท่ามนุษย์มันก็เป็นมนุษย์นั่นแหละถ้าทำเหมือนพระอริยะนะมันก็เป็นอริยะ ลงทุนน้อยๆอยากได้เยอะๆทานศีลภาวนาในต้องทำครบองค์ประกอบทานนี้มันเป็นจาคะนะไม่ได้ทำเพื่อกิเลสนะสะสมกิเลส ทำแล้วอยากได้โน่นอยากได้นี่เนี่ยโอ้โหค้ากำไรเกินควรเลยเราไม่ได้เอากายนะเป็นนิพพานการไปนิพพานที่แท้มันไม่ได้ไปนะมันดับมาถ้ามีคนเข้าไปถึงมันก็มีคนอยู่มันจะไปเข้าถึงได้ไงไม่ใช่นิพพานนิพพานไม่ใช่เมืองเนี่ยนิพพานังปรมังสุขขังเนี่ยเราว่าดูดีๆแหละเป็นโฆษณาชวนเชื่อเพราะมันไม่มีสุขหรอกนิพพานก็ไม่มีสุขนิพพานไม่ใช่อารมณ์เนี่ยนิพพานมันเหนือสุขเหนือทุกข์อ่ะมันไม่ต้องพูดถึงเรื่องสุขเรื่องทุกข์เลยนั่นแหละเหมือนไปทำบุญทุกวันนี้อยากเกิดพบมันดีๆเนี่ยฟังดูก็ประหลาดไหมล่ะอย่าได้พบที่ดีๆอ่ะมันมีแต่การเกิดแล้วเป็นทุกข์อ่ะอ่ะมันประหลาดไหมล่ะศาสนาพุทธเนี่ยไม่ให้สอนให้ขึ้นสวรรค์นะไม่ให้ไปเกิดเป็นโน่นเป็นนี่ศาสนาพุทธเนี่ยถ้าไปสอนให้ขึ้นสวรรค์เนี่ย เป็นโน่นเป็นนี่มันก็จะต่างอะไรกับศาสนาอื่นล่ะฮะศาสนาอื่นเขาก็สอนกันเป็นอาตมันเป็นปรมาตมันเป็นอัตตามหาอัตตานั่นแหละไปเกิดบนสวรรค์รวมกันอย่างเงี้ยมันก็เกิดอยู่ดี เห็นไหมก็ลบกันอยู่ดีเป็นอะไรก็แย่งผัวแย่งเมียกันอยู่ดี ฮะ นั่นเหลือสุขมันไม่มี สุขอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยมันต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ก็บอกแล้วไง
ทุกข์มีไหม
อ่าอ่ามี
ทุกข์มีแล้วทำไมสุขไม่มี
อ่าสุขก็มี
มีตอนที่ทุกข์ลดลง
ใช่ ที่จริงมันก็แค่ เอาอย่างเงี้ยถ้าจะพูดถึงขั้นปรมัตถ์เนี่ยแม้แต่กิเลสเนี่ยก็ไม่มีถ้ามีกิเลสถ้ามันมีจริงนะไม่มีพระอรหันต์หรอกมันเป็นมายามันไม่ใช่ของจริงก็มายาก็ปลอมไงมันเกิดเกิดดับดับนั่นแหละไตรลักษณ์
นิพพานของจริงไหม
นิพพานน่ะของจริง
ว่ามัน
เพราะมันมีอยู่ใช่นิพพานก็ออกจากนี่ไงออกจากของไม่จริงไงออกจากมายาคือดับตัวเองซะการดับเนี่ยไม่ได้ดับกิเลสนะถ้าดับกิเลสโอ้ยพวกเราไม่ได้ดับหรอกพระพุทธเจ้าดับมาแต่ที่แรกแล้ว ถ้าดับตัวเองดับตัวโง่เนี่ยดับดับตัวยึดเนี่ยดับอุปาทานตัวยึดมั่นถือมั่นนี่ต่างหากที่จริงหลวงตาพูดถึงเรื่อง วิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกคือท่านสร้าง ไวรัสตัวหนึ่งมาทำลายไวรัสทำลายตัวมันเองไวรัสของพระพุทธเจ้าคือศีลสมาธิปัญญาเพื่อมาทำลายอวิชชา คล้ายๆล้างสมองตัวเองก็ได้ก็ดูเนี่ยนั่งดูดีๆไม่ต้องไปเชื่อหลวงตาหรอกนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งมันเป็นกี่อย่างแล้วล่ะมันจริงที่ไหนอ่ะเดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ว่าทุกข์ เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่ นั่งดูดีๆแต่มันไม่รู้ที่มันไม่ดูมันไม่ มันไม่รู้สึกตัว มันก็เลยลืมตัว ก็เลยมีตัวซะ ที่จริงตัวปัญญาที่แท้จริงเนี่ยตัววิปัสสนาแท้จริงคือความรู้สึกตัวเนี่ยสัมปชัญญะเนี่ยตอนนี้มันไม่มีมันจะเอาความคิดเป็นความรู้ เป็นปัญญาน่ะทางโลกมันอาจจะคิดมากคิดเก่งอะนะแต่ทางธรรมมันไม่ใช่ทางปรมัตถ์เหมือนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยฮะภาษาคนเนี่ยต้องมีคนเกิดใช่ไหมมีคนแก่คนเจ็บคนตายใช่ไหม แต่ภาษาธรรมไม่ใช่หรือเรียกว่าภาษาปรมัตถธรรมเนี่ยคือการเกิดนี่คือความคิดเกิดตัวกูยังไม่เกิดตัวกูนี่เกิดที่หลังเกิดจากตัวรู้เกิดจากสัญญาผุดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราไปปรุงต่อนั่นคือเราเกิดถ้าเราไม่ปรุงมันก็ไม่มีเรามันก็เป็นมันคิดอ่ะมันก็ดับเพราะตัวเรามีมันจึงไม่ดับ <laughs> นั่นแหละคือการเกิด เพราะเราไม่เห็นมันไงเราไม่รู้ทันมันไม่ทันสิเราไม่ได้ฝึกไม่รู้มันไปกี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง <laughs> มันตายนั่นน่ะการดับไปแล้วคือตายถ้าเห็นเกิดดับเกิดดับเลยนะ นั่นแหละภพชาติมันสั้นลง วัฏสงสารมันสั้นลงนั่นแหละอริยะเกิดขึ้นตรงนั้นแหละ <laughs> ต้องเห็นความคิดนี่แหละ นะ จำไว้ แต่เราไม่เห็นมันทำให้ทันมันนะสิก็เลยก็เลยเป็นเราคิดซะเพราะเราคิดมันก็มีผิดมีถูกมีดีมีชั่วเป็นโลกไปแล้วทีเดียวนะเป็นภพเป็นชาติไปแล้วเห็นไหม ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไปแล้วนะอาถรรพ์เก่งเหลือเกิน <laughs> ถูกหมดแล้วตัวเองให้คะแนนตัวเองแล้วทีเนี้ย <laughs> ให้คะแนนความโง่นะ <laughs> มันจึงทุกข์ระทมอยู่เนี่ยเพราะมันไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์เพราะความปรุงนี่แหละ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่พูดนะมันพูดมาสองพันกว่าปีอสังขตะคือนิพพาน นี่เป็นภาษาบาลีอสังขตะนอกนั้นเป็นเป็นสังขตะ เป็นสังขารนะเป็นการปรุงทั้งหมด <laughs> การไม่ปรุงเนี่ยแหละการไม่คิดต่อเนี่ยการคิดกับการปรุงคนละอย่างนะมันคิดขึ้นมาปุ๊บผุดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ปรุงมันก็ดับ นั่นแหละ ถึงเห็นเกิดดับถ้าเราปรุงเนี่ยมันไม่ดับมันต่อไป <laughs> มันเกิด